มีกันหรือยัง มีกันหรือยังนะ แฟนดีๆที่พร้อมจะไปกับคุณได้ทุกที่ทุกเวลา มาค่ะ รับแฟนดีๆไปคลายร้อนเย็นสบาย พร้อมลุย พร้อมไปต่อกันค่ะ เดี๋ยวก่อน นอกจากขนาดเล็กกะทัดรัด พกไปได้ทุกที่แล้ว เราจะพาทุกคนมาแกะกล่องชมคุณสมบัติสุดว้าวของน้องๆกันค่ะ
เริ่มกันที่ตัวแรก Remax FN ศูนย์เจ็ด Pro ใบพัดจะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีสิ่งของไปโดนใบพัด สามารถปรับระดับความแรงได้สองระดับ มาต่อรุ่นนี้กันค่ะ Remax F หนึ่งสอง พัดลมสุดน่ารักลายน้องหมี กดปุ่ม On Off ที่ด้ามพัดลมเพื่อเปิดและปรับระดับความแรง ใบพัดไม่บาดมือไม่เป็นอันตราย และจะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระทบกับใบพัด เป็น power bank ได้ เหมาะสำหรับสายเที่ยว โปรด้า พี ดี เอฟ สองแปด ฟรีสติกเกอร์ตกแต่งสองแผ่น มาพร้อมสายคล้องคอ ออกแบบให้เป่าลมขึ้นด้านบน สามารถคล้องคอและเปิดพัดลมได้เลย โดยไม่ต้องถือ เปิด ปิด และปรับระดับความแรงได้ถึงสามระดับ ง่ายในปุ่มเดียว
และทุกสามรุ่นของเรามั่นใจได้ว่าให้ลมที่แรง อายุการใช้งานยาวนาน สามารถเสียบชาร์จกับ power bank ได้ ชาร์จไฟบ้านได้ และมีไฟบอกสถานะการชาร์จ และที่โดนใจสุดๆ น้องๆ น่ารักน่าใช้ กระทัดรัด พกพาสะดวก เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ รับไปเป่าให้ดีต่อกาย ดีต่อใจ เก๋ๆไม่ซ้ำใคร ไม่ควรพลาดกันนะคะ
สนใจสินค้ากดสั่งซื้อหน้าเพจ หรือโทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด แปด แปด